อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไรแล้วลูก ฮะ
สิบหกค่ะ
สิบหก หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่ตามไปพี่ไปเปิด
ตามรถแห่เอาฝากฝากถือไม่ เออเอาถือประมาณนี้ลูก อ่าหมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่ เออเดี๋ยวถ้าข้าแม่ได้บอกนะเออเอาถือเอาก็ได้ เออโอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อว่ารับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ต้องมาเคยติดต่ออะไรเดียวแล้ว
ค่ะ
บ่รับโทรศัพท์รับเทียกันทักมาแล้วแต่จังหวะแต่โอกาส เดี๋ยวไปเทศเสียงเลยบ่ มาหอดไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงหน้าฮานเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้ะ อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
ประเภทขวัญใจมหาชน สาขารางวัลลูกทุ่ง หมอลำขวัญใจมหาชนค่ะ
อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ย่านอายอายคนสั่งมาลบสนในกาเป็นหง ฮักกันให้บ้านกับห้องว่าพื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สม
ได้แก่
อุ๋งอิง
ถูกต้องนะครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ
นี่พี่น้อง
ง
นี้นะคะ
ครับ
พ่อแม่ เอฟ ซี ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทับแก้พุทธมอสามอย่างน้ำเสียงใจพี่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาพันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าพันถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล ถ้วยล้างสาม บอกคิดว่าพอเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำนะคะ ขอบพระคุณนะคะ พร้อมกันนะคะ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเผาวงหมอลำหัวหน้าพันธามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาลัง หาน